สวัสดีครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีครับ มาชมจุดยืนดักนะครับ กวดขันวินัยจราจร บริเวณตรงแยก รัชโยธินครับ ถนนพหลโยธินตัดกับถนนรัชดาครับ นี่ครับ ไล่กวาดเลยนะครับ เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพด้วยนะครับนะ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาชม การยืนดักนะครับ นี่เป็นหน้าเป็นตาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหม อืม ยืนดักกันแบบนี้เลย อยู่ที่บริเวณตรงนี่ครับสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินครับ อ่าให้ทุกคนนะครับนะ นี่ยืนดักกันแบบนี้เลยนะครับนะตำรวจ จราจรนะครับ สน.พหลโยธินครับด่านไม่ต้องนะครับนะเออ ยืนดักกันแบบนี้ง่ายดีครับนะยืนดักแบบนี้ง่ายดี เป็นเรื่อง เชิดหน้าชูตาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะ เออกวดขันกันแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมนี่ ไปแล้ว <laughs> ง่ายดีนะครับนะ ยืนกัน นี่เห็นไหม นี่ ยืนดักกันแบบนี้เลยนะครับนะ สุดยอดง่ายครับนะง่าย อ่า เราอยากจะเห็นนะครับนะมาในแยกนี้ โอ้เลิกแล้วเหรอท่าน <laughs> อ่า เราอยากจะเห็นนะครับนะฝากไปถึงท่านผบตรด้วยนะครับเรื่องนี้เห็นขยันกันขันแข็งนะครับนะเออนี่เห็นไหมป้ายเนี่ยเอา ถ้าจะตั้งนะครับนี่เห็นไหมป้ายก็มีนะตั้งให้มันถูกต้องเลยนะเอาให้มันถูกต้อง เออเอาให้มันถูกต้อง ตั้งกลางถนนเลย เพราะว่ายังไงก็ยืนดักนะครับนะยืนแบบนี้นะยืนดักกันแบบนี้เอาป้ายไปดีกว่าไม่ได้มาสอนนะครับนะ เออไม่ได้มาสอน นี่ครับตำรวจของประชาชน ทำกันแบบนี้นะครับทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรแบบ เป็นพิเศษเลย <laughs> เออ ลงมาแป๊บหนึ่งนะครับก็หายไปแล้วนะครับนะเออหายไปแล้วนี่ครับ ถนนรัชดานี่คือถนนรัชดานะครับทุกคนอ่ะฝากพี่น้องแล้วกันพี่น้องชาวย่านรัชดา แล้วก็ จตุจักร แถวนี้เขตอะไรเขตจตุจักรรัชดารัชดานี่เป็นเขตห้วยขวางนะครับใช่ไหม อ่าเป็นเขตจตุจักรอยู่นะครับอยู่ข้างบนเห็นไหม มาในจุดนี้นะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับอย่าอย่าอย่าซ่าแล้วกันนะอย่าซ่าแล้วกันตำรวจเขาก็ทำนะครับเขาจับเฉพาะคนที่ ทำผิดกฎหมายนะครับกฎหมายจราจรนะอันนี้ฝากไว้แล้วกันแต่ถ้าไม่ผิดคุณเขาก็ไม่จับหรอกอันนี้เราไม่ได้พูดเข้าข้างนะเราเห็น การกระทำแบบนี้อยู่ในโลกโซเชียลนะครับนักรบด่านเถื่อนเราก็มาลงพื้นที่บริเวณตรงหน้าสอนอนี้ ก็ ไม่ใช่เป็นประจำนะครับถ้าเห็นก็ลงแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่ได้ลงนะครับนะ อ่าอันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับสวมหมวกกันน็อกอย่าฝ่าไฟแดงนะครับจุดนี้ตำรวจค่อนข้างที่จะ เข้มงวดมากๆนะครับทุกคนฝากไว้แล้วกันนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ